โอ้ยที่นี่บรรยากาศดีจังเลยเนาะ
ลมเย็นเย็น
อืม เออใช่หยกเรามีเรื่องลูกหนี้มาเล่าให้ฟังด้วยแหละ
เออของเราก็มีเหมือนกัน
งั้นฟังของเราก่อนนะเรื่องของเราเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
พี่สัน ลำยองอ่ะอยากมีเงินเยอะจังเลยอ่ะ
เราต้องหาอะไรทำแล้วแหละว่าเงี้ย
แต่ลำยองอ่ะอยากมีร้านเสริมสวยนะ
อืมแต่เราไม่มีเงินเลยนะ
เราจะทำยังไงล่ะคะพี่สัน
พี่ว่าก็คงต้องไปกู้แหละ ลองไปกู้ที่ธนาคารดูไหม ลองไปคุยกับเขาดู
ลองดูก็ได้ค่ะ
ไป
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ธนาคารเรายินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่ามาทำธุรกรรมการเงินด้านไหนคะ
อ๋อวันนี้ก็จะมากู้เงินนะครับ จะเอาไปประกอบธุรกิจ ส่วนตัวครับ
ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณล้านหนึ่งอะครับ
อ๋อล้านหนึ่งนี่เป็นยอดเงินที่สูงค่ะไม่ทราบว่าคุณมีหลักทรัพย์อะไรมา
ก็มีโฉนดที่ดินเนี่ยครับ
อ๋อไหนขอยิ้มดูหน่อยค่ะ
ลอง
แล้วก็ขอบัตรประชาชนพวกทะเบียนบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ลองดูไอ้นี่ของเราก่อนนะคะอัตราดอกเบี้ยในการชำระเงินนะคะเงื่อนไขอะค่ะ ดอกเบี้ยของเรานะคะร้อยละ
2.75ค่ะ
เนี่ยลองดูกันก่อนค่ะ
แล้วก็เซ็นทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เงิน1 ล้านบาท ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีให้บริการค่ะ
ทวงหนี้เยอะเลยอะพี่สารเราจะทำยังไงกันดีอะ
หน้าดีค่าน้ำค่าไฟอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
กิจการเราอะก็ไม่ดีแล้วเราจะหาเงินจากไหนล่ะ
ใครโทรมา ฮัลโหลครับ อ๋อผมขอเวลา2-3 วันได้ไหมครับ ครับผม ได้ครับ
ใครอะพี่สาร
ที่ธนาคารน่ะที่เรากู้เงินมา เขาอะบอกว่าให้เราอ่ะเอาเงินไปใช้ได้แล้ว
โอ้ย3 วัน
เฮียซกให้มาทวงเงินพวกแก
ผมขอเวลาสัก2-3 วันได้ครับ
3 วันนะน้อง
ครับ 3 วัน
ทำไม่ได้3 วันนะน้อง
ไปเลย
ทำไงดีอะพี่สันเราหนีกันดีไหมอะ
พี่ว่าก็ดีนะ
ไปเถอะไปเก็บผ้า
ไอ้สันมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันย้ายออกไปแล้ว
แล้วรู้ไหมว่ามันไปไหน
จะไปรู้เหรอเป็นแม่บ้านไม่ใช่แม่มัน อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรอ มาดูเรื่องของเราดิ เด็ดกว่า
ลูกหนี้รายนี้ศูนย์อีกละ น่าเสียดายจริง
เจ๊
ๆ ใครอ่ะ
ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ จำฉันไม่ได้เหรอ มิมี่ไง
มีมี่ไหน
มิมี่ก็ยายมีไง
ยายมีขายหอยอะนะ
สมัยอดีตของฉันเป็นอย่างนี้
นี่ตอนนี้เธอเป็นแบบนี้แล้วเหรอ
ใช่ พอดีว่าฉันถูกลอตเตอรี่ก็เลยไปศัลยกรรมที่เกาหลี
น้ำค่ะเจ๊ เอานี่ยายมีเหรอเนี่ย เมื่อก่อนนี่แกดำกว่าฉันนะเนี่ยนี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ศัลยกรรมที่เกาหลี
ศัลยกรรมแกไปทำอะไรมาแกถึงศัลยกรรมเนี่ย
ไปถูกลอตเตอรี่ก็เลยเอาเงินมาคืนเจ๊
อ๋อ
ฉันก็นึก
เจ๊ก็ไม่หนี้สูญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ นึกว่าจะหนี้สูญแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ เอาไปเลยจะได้หมดหมดกันไป
ขอบคุณ
โชคดีของเจ๊
โอเคไปแล้วนะเจ๊
โชคดี
เ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องที่เราเล่ากับเรื่องที่หยกเล่าอ่ะมันบันทึกบัญชียังไงอ่ะ
งั้นไปถามอาจารย์มานพกันดีกว่าไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะคือหนูมีเรื่องสงสัยข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของลูกหนี้จะมาถามอาจารย์ค่ะรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายให้พวกหนูเข้าใจรายละเอียดของเรื่องลูกหนี้มากขึ้นได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะลูกหนี้อะค่ะลูกหนี้มีกี่ประเภทนะคะอาจารย์
ลูกหนี้เราจะแยกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือลูกหนี้การค้าซึ่งเป็นลูกหนี้ที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจหลักของเราเลยเช่นลูกหนี้จากการให้บริการลูกหนี้จากการขายสินค้าซึ่งเป็นการดำเนินธุรกิจหลักเราก็เลยเรียกว่าลูกหนี้การค้าแต่ถ้าเกิดมันมีลูกหนี้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินธุรกิจหลักเช่นเราขายสินค้าอยู่แต่ว่ามันมีลูกหนี้เงินมัดจำอย่างเงี้ย เราก็เรียกว่าลูกหนี้อื่นไป
ค่ะ
หรือเราเป็นบริษัทมหาชนแล้วเราขายหุ้นและเรามีลูกหนี้จากคนที่มาจองซื้อหุ้นแล้วยังจ่ายเงินไม่ครบเราก็เรียกว่าลูกหนี้อื่นอยู่ในกลุ่มลูกหนี้อื่นคือไม่ได้เป็นลูกหนี้หลัก จากการดำเนินธุรกิจหลักของเราก็ให้มันเป็นลูกหนี้อื่นซะ
ค่ะ แล้วถ้าลูกหนี้ที่ไม่ยอมชำระหนี้แต่เจ้าของกิจการทวงถามจนถึงที่สุดแล้วอะค่ะก็จะตัดเป็นหนี้สูญใช่ไหมคะ
ถ้าเราได้ติดตามจนถึงที่สุดแล้วนะ ก็จะต้องตัดเป็นหนี้สูญใช่
ค่ะแล้วกรณีที่เราจะตัดเป็นหนี้สูญเนี่ยค่ะมันมีกี่กรณีอะคะ
กรณีที่เราจะตัดเป็นหนี้สูญก็มีอยู่ด้วยกัน3กรณีใหญ่ก็คือลูกหนี้ ตาย
อืม
2ลูกหนี้ล้มละลาย
ค่ะ
3ลูกหนี้สาบสูญ
ค่ะ
สามประเภทใหญ่เนี่ยก็อาจจะตัดลูกหนี้เป็น หนี้สูญได้
ค่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลล้มละลาย
โอ้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นบุคคลล้มละลายก็คือเขาจะต้องมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ ถ้าเกิดเขามีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ มากกว่า1 ล้านเนี่ย ก็สามารถฟ้องให้เขาเป็นคนล้มละลายได้
ค่ะ
นะกรณีเป็นบุคคลธรรมดานะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ก็คือ2 ล้านขึ้นไป ก็คือ เมื่อเขามีหนี้สินมากแล้วเนี่ยคำว่ามากคือล้านหนึ่งหรือ2 ล้านที่ว่าไปนะมากเกินกว่าสินทรัพย์ที่เขามีอยู่เนี่ย ก็จะต้องมีการฟ้องศาลศาลก็จะมีผู้พิทักษ์เข้าไปตรวจสอบสินทรัพย์เพื่อให้เขาทำการขายแล้วก็ชดใช้หนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือว่า ถ้าเป็นไปตามเกณฑ์ที่ว่าก็เป็นบุคคลล้มละลายซะ ก็สามารถตัดเป็นหนี้สูญได้ถ้าเป็นบุคคลล้มละลาย
ค่ะ
บุคคลล้มละลายนี่ น่าจะห้าม ทำธุรกรรมทางการเงินเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะ
3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายนะฮะ อันนี้คือประเภทแรกนะล้มละลายต่อไปตาย รู้ได้ไงว่าเขาตาย ก็ต้องมีใบมรณบัตร ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ต้องมีใบมรณบัตรมา3ถ้าเกิดเขาสาบสูญ
สาม
ก็จะต้องไม่มีใครเห็นเขามาเป็นระยะเวลามากกว่า5ปีแล้วคือเห็น ท้ายล่าสุดเมื่อ5ปีก่อน
อืม
ก็จะต้องให้เขาเป็นคนสับสูญไปสามประเภทนี้สามารถตัดเป็น หนี้สูญได้ และยังรวมถึงว่าบางทีไปติดตามทวงถามเขาแล้วเขาไม่จ่ายตังค์เนี่ย ตามจนถึง2ครั้งแล้วมากกว่า2ครั้งเนี่ยดูแล้วไม่จ่ายเนี่ยก็ต้องตัดเป็นหนี้สูญด้วยอ่ะ
อืม
คือ แม้ไม่ตายแม้ไม่ล้มละลายแม้ไม่สับสูญแต่ว่าทวงไม่จ่ายอ่ะเธอจะตั้งเขาเป็นลูกหนี้อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินเธออยู่อ่ะ เพราะเกิดเธอยังแสดงอยู่ก็แปลว่างบการเงินเธอเนี่ยมันมีฐานะไม่จริงแล้ว เพราะเรารู้แล้วว่าไอ้นี่มันไม่จ่ายเดินไปเจอหน้ามันทุกวันมันก็ยังไม่ยอมจ่ายมันบอกมันไม่จ่ายอ่ะ
อืม
ทวงมาหลายปีก็ไม่จ่ายดังนั้นต้องตัดมันออกจากการเป็นลูกหนี้
อืม
เดี๋ยวมันก็มีกระบวนการทางกฎหมายว่า จะตัดมันได้ยังไงนะแต่สุดท้ายคือถ้ามันไม่จ่ายเราก็ต้องตัดมันออกไปอ่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อให้งบการเงินมันใกล้เคียงความเป็นจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะแล้วเวลาเราจะตัดเขาเป็นหนี้สูญนะคะเราจะลงบัญชียังไงอะคะ
การลงบันทึกบัญชีกรณีจะตัดลูกหนี้เป็นหนี้สูญนะครับเราก็จะมีหลักการอยู่ด้วยกัน2แบบ ในทางบัญชีกับในทางภาษีนะครับถ้าเป็น บริษัทเล็กๆเช่นห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จะ ลงบันทึกบัญชีทางบัญชีเท่านั้นนะครับ ก็คืออย่างนี้ละกันผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยสองแบบทั้งทางบัญชีและทางภาษีนะ
ค่ะ
คือทางบัญชีหมายความว่าลงบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในทางบัญชีได้ แต่ว่าทางภาษีไม่ได้ทางภาษีหมายความว่าลงเป็นค่าใช้จ่ายในทางบัญชีได้และทางภาษีก็บันทึกได้ด้วย
อืม
นะเอานี้มาพูดถึงทางบัญชีก่อนเวลาเราจะตัดลูกหนี้เป็นหนี้สูญในทางบัญชีนะเราก็จะเดบิตด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
อืม
และเครดิตด้วยหนี้สงสัยจะสูญหนึ่งบัญชีแล้วนะแล้วก็จะลงอีกหนึ่งบัญชีคู่กันก็คือ เดบิต หนี้สงสัยจะสูญ และเครดิตด้วยลูกหนี้
อืม
โอเคนะ
ค่ะ
ลงสองบัญชีนะกรณีตัดลูกหนี้เป็นหนี้สูญในทางบัญชีแต่ถ้าเกิดเป็นการตัดลูกหนี้เป็นหนี้สูญในทางภาษีได้ด้วยคือถือเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ด้วยจะลงบัญชีแบบนี้ลงบัญชีเดียว ก็คือเดบิตหนี้สูญ ซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
และเครดิตด้วยลูกหนี้คือตัดลูกหนี้ออกไปเห็นไหมทางบัญชีกับทางภาษีก็จะต่างกันแล้วเห็นไหมทางบัญชีมันลงสองบัญชีทางภาษีลงบัญชีเดียว
ค่ะ
แล้วถามว่าสองแบบนี้ แบบไหนที่ลงบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายครับ แบบภาษีเพราะแบบภาษีมีหนี้สูญซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีก็ได้ทางภาษีก็ได้
แบบ อืม
ส่วนทางบัญชีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเพราะอะไร เพราะว่า บัญชีแรกเครดิตหนี้สงสัยสูญใช่ไหมเป็นค่าใช้จ่ายนะแต่มันอยู่ด้านเครดิตซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของมันบัญชีที่2ไปเดบิตหนี้สงสัยสูญมันก็ตัดกันก็แปลว่าไม่มีคำว่าหนี้สงสัยสูญเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายไอ้รายการ2รายการนั้นตัดกันก็จะเหลือแค่เพียงเดบิตค่าเผื่อ และเครดิตลูกหนี้เท่านั้นเองเห็นไหมเดบิตค่าเผื่อลูกหนี้ไม่มีรายการไหนเป็นค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตามที่ว่าทางบัญชีห้ามบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีส่วนทางภาษีให้บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้
อืม
อันนี้คือการลงบันทึกบัญชี กรณีตัดลูกหนี้เป็นหนี้สูญมีทั้งทางบัญชีและทางภาษีเราต้องไปดูกันว่ากฎเกณฑ์ที่จะบันทึกในทางภาษีได้นั้นมีอะไรก็ต้องทำให้ตามกฎเกณฑ์ถ้าไม่สามารถทำตามกฎเกณฑ์ภาษีได้ก็ต้องทำได้แค่เพียงกฎเกณฑ์ทางบัญชีเท่านั้น
ค่ะแล้วถ้าเกิดกรณีที่เป็น ลูกหนี้เอาเงินมาคืนทีหลังนะคะแล้วคือเราตัดเขาไปแล้วแล้วเขาเอาค่อยเอาเงินมาคืนทีหลังอะค่ะเราจะ
กรณีลูกหนี้เอาเงินมาคืนใช่ไหมคือเคยตัดเขาไปแล้วเขาอาจจะตายสาบสูญ
ค่ะ
หรือล้มละลายไปแล้วอยู่ๆเอาเงินมาคืนเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาตายเขาคงไม่เอามาคืนเราหรอก
ค่ะ
ยกเว้นว่ากรณีที่เขาสาบสูญไปแล้วเขากลับมา
ค่ะ
หรือไม่ก็ถูกฟ้องล้มละลายแล้วมีเงินมาคืนคือลูกหนี้ประเภทนี้หาน้อยมากในชีวิตจริง แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นในทางทฤษฎีก็มีการลงบันทึกบัญชีรองรับก็คือว่าถ้าลูกหนี้เอาเงินมาคืน เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ลูกหนี้ดังกล่าวเนี่ยเราเคยตัดเขาในทางบัญชีหรือทางภาษีมันจะต้องสัมพันธ์กันเนี่ยเคยตัดทางบัญชีก็ต้องรับคืนทางบัญชี
ค่ะ
เคยตัดทางภาษีก็ต้องรับคืนทางภาษีนะ
ค่ะ
ดังนั้นเรามาดูทางบัญชีกันก่อน ทางบัญชีเวลาที่ลูกหนี้เอาเงินมาคืนเรา ให้เราเนี่ย เดบิตลูกหนี้คือเอาเขากลับมาเป็นลูกหนี้ก่อนเดบิตลูกหนี้
ค่ะ
และก็ เครดิตด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
อืม
นี่คือหนึ่งบัญชีนะ
ค่ะ
และอีกหนึ่งบัญชีก็คือเดบิตเงินสดรับเงินไง
ค่ะ
แล้วก็เครดิตลูกหนี้ที่เคยตั้งไว้ก็ล้างออกมา
ก็ ค่ะล้างมันออกไป
นะ ก็ลงสองบัญชีนะเวลาเขาเอาเงินมาคืนแต่ถ้าเกิดเราเคยตัดเขาไปในทางภาษีเนี่ยเวลาที่เรารับเงินเขาเอามาคืนเนี่ยก็ต้องลงบันทึกบัญชีทางภาษีด้วยนะ จำได้ไหมตอนที่เราตัดเขาเราบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ดังนั้นตอนที่เขาเอาเงินมาคืนเราเราจะต้องบันทึกเป็นรายได้เพื่อให้มันหักกลบกัน
อืม
ดังนั้นในทางภาษีเนี่ยเวลาได้รับเงินคืนมาเราจะทำยังไงมะเราก็จะเดบิตลูกหนี้ตั้งเขาเป็นลูกหนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วเครดิตด้วยหนี้สูญได้รับคืน
อืม
หนี้สูญได้รับคืนก็คือบัญชีรายได้นั่นเองอะเอาไปหักกลบกับหนี้สูญที่เคยตั้ง เอาไว้ในตอนแรกที่เราเคยตัดลูกหนี้อะนะ
อ๋อค่ะ
สรุปแล้วนะในทางภาษีก็เดบิตลูกหนี้เครดิตหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้และอีกหนึ่งบัญชีก็คือ เดบิต
เงินสด
เงินสดต้องได้รับเงินสดมาใช่ไหมและเครดิต
ค่ะ ลูกหนี้
ลูกหนี้ก็คือล้างลูกหนี้ออกไปเนี่ยเห็นไหมทางบัญชีทางภาษีมันก็ต่างกัน นี่คือการลงบันทึกบัญชีนะครับกรณีที่ ลูกหนี้ที่เราเคยตัดเอาเงินมาคืนเรา
อ๋อโอเคนี้อาจารย์ก็ช่วยอธิบายให้พวกเราหายข้องใจได้มากเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ช่วยอธิบายให้เราเข้าใจ
ขอบคุณอาจารย์